ยินดีต้อนรับสู่ Luxury View จุดหมายปลายทางสุดยอดสำหรับรถยนต์ระดับไฮเอนด์วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Mercedes Maybach ที่เป็นสุดยอดของความหรูหราพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัยชื่อ Maybach เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความโอ่อ่าและในปี 2025 นี้โมเดลใหม่นี้ได้ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น กำหนดมาตรฐานใหม่ของการเดินทางที่เหนือระดับ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้สึกถึงความสง่างามและความแข็งแกร่งของ Maybach รุ่นใหม่นี้กระจังหน้าที่โดดเด่นด้วยโครเมียมเงางามและแถบแนวตั้งให้ความรู้สึกหรูหราอย่างแท้จริง ไฟหน้า LED ดีไซน์ล้ำสมัยที่ผสานเข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ช่วยเสริมความคลาสสิกแต่ยังคงความทันสมัย ฐานล้อยาวพิเศษช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับการโดยสารแบบสุดหรู สีตัวถังแบบ 2 โทนที่เป็นเอกลักษณ์ของ Maybach ยังคงสร้างความโดดเด่นในขณะที่ล้อฟอร์จอขนาด 23 นิ้วเสริมความงามสง่าให้กับตัวรถ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งความหรูหราอย่างแท้จริง เบาะหนังนาป้าที่ตัดเย็บด้วยมือมีให้เลือกหลายเฉดสีเพื่อความเป็นเอกลักษณ์ ระบบไฟส่องสว่างภายในที่สามารถปรับแต่งสีและเอฟเฟกต์ได้ตามอารมณ์ ช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวสุดๆ ห้องโดยสารตอนหลังคือจุดเด่นของ Maybach ด้วยเบาะแบบ Executive ที่สามารถเอนนอนได้เกือบเต็มที่ มาพร้อมฟังก์ชันนวดระบบทำความร้อนและระบายอากาศเพิ่มความสบายสูงสุดตัวเลือกเสริมอย่างตู้แช่แชมเปญแอร์และแก้วเงินแท้ช่วยยกระดับความพิเศษของรถคันนี้ให้เหนือระดับ เทคโนโลยีใน 2025 Mercedes-Maybach ล้ำหน้าด้วยระบบ MBUX Hyperscreen ที่ทอดยาวเต็มแผงคอนโซลมอบการควบคุมที่ลื่นไหลผ่านคำสั่งเสียง AI และระบบสัมผัสอัจฉริยะผู้โดยสารตอนหลังยังสามารถเพลิดเพลินกับหน้าจอ OLED ส่วนตัวทำให้ทุกการเดินทางไม่น่าเบื่อ ระบบเสียง Burmester 4D ให้ประสบการณ์เสียงระดับพรีเมียมเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ต ระบบนำทางแบบ AR ระบบจดจำใบหน้า และการยืนยันตัวตนด้วย Biometrics ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยให้กับการขับขี่ ใต้ฝากระโปรงรถ Maybach รุ่นใหม่นี้มีตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้ง V8 และ V12 ที่มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดอ่อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและพละกำลัง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นคง ขณะที่ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติช่วยซับแรงกระแทกจากทุกสภาพถนน ฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะยังรวมถึงระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ทำให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร Maybach 2025 ก็มอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้น ด้านความปลอดภัย Mercedes ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ Maybach รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบ Pre-Safe ระบบช่วยรักษาเลนระบบมองกลางคืนและกล้อง 360 องศาเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและระบบถุงลมนิรภัยอัจฉริยะช่วยปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ การเป็นเจ้าของ Mercedes Maybach ไม่ใช่เพียงแค่มีรถหรูแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ศักดิ์ศรีและรสนิยมที่ไร้ที่ติโมเดลปี 2025 ยังคงสืบทอดตำนานของแบรนด์ระดับโลกนี้ไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ผสมผสานความหรูหราคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะมองหาสถานะอันทรงเกียรติหรือประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุด Maybach รุ่นใหม่นี้ก็อยู่ในระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ จบกันไปแล้วกับรีวิวฉบับเต็มของ 2025 Mercedes-Maybach หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจาก Luxury View ติดตามเราไว้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขับขี่อย่างมีสไตล์ ฉบับแปลเป็นภาษาไทยของสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับ 2025 Mercedes-Maybach พร้อมแล้วหากต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไร แจ้งได้เลย